โอเคนะคะ พี่คุยว่า error เนี่ยนะ คืออย่างแรกเลยอ่ะ เธอต้องรู้อย่างนี้ว่า เฮ้ย อันไหนที่มันแบบไม่สามารถเกิดได้ เข้าใจปะ สิ่งที่ไม่สามารถเกิดได้ พี่ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งที่ไม่สามารถเกิดได้ อ่ะ เช่นว่า หนึ่ง นะคะ อ้าว ทำไมจอไม่ขึ้นล่ะ ตั้มดูหน่อยสิ ไม่ขึ้น แน่ใจนะ ดีเลยนะ อ่ะ โอเค หนึ่งนะคะ เช่น พี่พูดคำว่า has began เนี่ย อย่างเงี้ย คือพอเราเห็นปุ๊บ เราต้องรู้เลยว่าทำไมลูก อันไหนช่วยตอบสิคะ ว่ามันทำไมลูก has began ความน่าจะเป็นมันคืออะไรคะ อันนี้พูดถึงคณิตศาสตร์เลย ความน่าจะเป็นของ has began คืออะไรลูก มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรคะ ใช่ เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่แบบ สมมุติว่าเราไม่ต้องดูบริบทอะไรเลยนะ เข้าใจไหมคือกรณีคุณไม่ต้องดูบริบทอะไรเลยเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า เนี่ยพอเห็นแค่ตรงเนี้ยรู้เลยว่าความน่าจะเป็นเท่ากับ ศูนย์ เพราะมันเกิดขึ้นไม่ได้ในภาษาอังกฤษเลย has began ตัวนี้คือเราต้องแก้เป็นอะไรลูก has have บวก verb ช่อง ใช่ เราก็ต้องแก้เป็น has have บวก verb ช่องสามเนี่ย อย่างน้อยๆ คือเราก็ต้องรู้ว่า เฮ้ย สิ่งสิ่งเนี้ย มันเกิดขึ้นไม่ได้อะยังไงมันก็ต้องแก้ มะปรางคนสวยเราจะแก้เป็นอะไร has began เราจะแก้เป็นอะไรลูก เพื่อนใบ้มาแบบเต็มที่แล้ว ว่าไม่รู้ฟังหรือเปล่า ไม่รู้เห็นหน้าเมื่อยมากเลยอ่ะ has have บวก verb ช่อง สามอ่ะเพื่อนๆทางซูมมะปรางกำลังกำลังเมื่อยอยู่เลย มะปรางช่วยตอบพี่ได้ไหมอะว่า verb ช่องสามของอีเนี้ยคืออะไร มองแล้วก็ <sighs> แล้วก็ถอนหายใจเบาๆ verb ช่องสามของสิ่งนี้คืออะไรเพื่อนๆทางบ้านช่วยหน่อยค่ะ ได้ไหม
Begun ค่ะ
Begun เออขอบคุณมาก โอเคป่ะ กริยาสามช่องมายังกริยาสามช่องมายังช่วยช่วยกริยาสามช่องให้พี่นิดนึงมา begin แล้วอะไร เออ begin began แล้วก็ แล้วก็อะไรคะ อ่า begin began แล้วก็ begun ตัวเองโอเคไหมอะสำหรับณจุดนี้ของชีวิตโอเคไหม อ่าโอเคนะคะลูกต่อมาอ่ะพี่ให้ดูง่ายๆต่อมาข้อที่สอง อ่ะ พี่พูดคำว่า มันคืออะไร มันเป็นยังไงคะ will gone ได้ไหมคะ อ่ะช่วยตอบมาหน่อยค่ะช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะ นี่คือสมมุติว่าเราแบบเราเราไม่ได้อ่านโจทย์ไม่ได้อ่านอะไรเลยพอเห็นไปปุ๊บเจอตัวเนี้ย will gone เป็นยังไง ทุกคนสายตาอันว่างเปล่ามากเลยช่วยคุยกับพี่นิดนึงเอา will gone เป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ มันเกิดขึ้นได้ไหมเอาความ ไม่ได้เข้าใจไหมสิ่งสิ่งนี้คือมันไม่มีความคือคือมันไม่มีเลยอ่ะมันไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเข้าใจไหมคะ คืออย่างแรกเนี่ยบางคนอ่ะชอบไปแบบเหมือนอ่านเข้าใจป่ะคือแบบอ่านทั้งหมดแล้วพยายามที่จะเออจับจุดว่าอะไรที่บอกไว้เลยว่า error check เนี่ยมันต้องเริ่มมาจากจุดนี้ก่อนคือหนูต้องดูว่าอะไรเอ่ยที่ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนี้ เพราะอะไรอ่ะทำไม will gone ถึงเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรคะ ใช่ will ว่ามันจะบวกรูปพื้นฐานที่ไม่ผันไม่เติม S E S ดังนั้นคิดง่ายๆตัวจะแก้เป็นอะไรคะ เออเข้าใจปะเข้าใจปะตรงนี้นะก็จะแก้เป็น will go แล้ว go นี่ไม่เติม S E S นะคะ อย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะอย่างเงี้ย will went เนี่ยมันจะมีไหม will went เนี่ยมีไหมในภาษาอังกฤษมีไหม มีไหม will went มีไหม คำตอบคือไม่มีค่ะได้ไหมลูก นะตรงเนี้ยพี่บอกได้เลยว่าเวลาทำเนี่ยให้คิดถึงตรงนี้ก่อนเลยก่อนที่จะไปนั่งอ่านแบบในรายละเอียดให้ดูก่อนว่าอะไรเอ่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยในภาษาอังกฤษ ต้องคิดตรงนี้ก่อนเข้าใจไหมคะอ่ะนี่คือเป็นข้อสอบระดับง่ายๆคือเราต้องดูอารมณ์แบบเนี้ยเข้าใจไหมคะอ่ะต่อมาพี่ให้ดูต่อนะ ตัวอย่างมีเยอะแยะ มากมาย อ่ะตัวนี้พี่บอกว่า พี่พูดว่า is buy อ่ะสมมุติว่าพี่ใส่อย่างนี้ก็ได้ she is buy ซื้ออะไรดี flowers จริงๆพี่ไม่ต้องใส่เต็มประโยคก็ได้นะพี่ใส่พี่พี่ขอเน้นเลยอ่ะสมมติว่าพี่ลบลบข้างหน้าออก ถามว่า สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ไหม is buy เนี่ยเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะช่วยคิด สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงสมมติอ่ะพี่ใส่ไปเต็มๆก็ได้อ่ะอย่างนี้ เนี่ย อ่ะสมมติพี่ใส่เต็มๆอย่างนี้แล้วพี่จุดด้วยอ่ะ พี่มีประธานให้แต่พี่กำลังจะบอกว่าถึงแม้พี่ไม่ใส่มาพี่จะรู้เลยว่าอ่ะพี่ไฮไลท์ให้ตรงนี้ ยังไงมันก็ไม่มีในภาษาอังกฤษ อ่ะทุกคนคิดซิว่าเพราะอะไร ทำไม is buy ถึงไม่มีในภาษาอังกฤษสิ่งสิ่งนี้คือมันเกิดขึ้นไม่ได้อ่ะ มันเกิดขึ้นร่วมกันไม่ได้เข้าใจปะ คือพี่กำลังจะสอนว่าของบางอย่างอ่ะมันเกิดร่วมกันไม่ได้ยังไงมันก็ผิดหนูเข้าใจไหมลูกคือตั้งแต่ยังไม่ดูอะไรเลยดูแค่ตรงนี้ก็แบบ รู้เลยว่ามันผิดอ่ะเพราะมันเกิดร่วมกันไม่ได้อันนี้พูดย้ำมาประมาณสี่ทีแล้ว <laughs> นะอ่ะโอเคทีนี้ is buy ทำไมมันถึงเกิดร่วมกันไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะอะไร ดูแล้วคิดหนักมากเลยอ่ะเพื่อนๆทางซูมช่วยหน่อยค่ะเพื่อนๆทางบ้านช่วยหน่อยค่ะมีใครคอมมงคอมเมนต์อะไรมากับพี่ไหมเนี่ยนานๆอุตส่าห์มาไลฟ์สักสักทีหนึ่ง <laughs> นะเออเพราะว่าปกติทุกวันยุ่งมากจริงๆเอออ่ะเร็ว is by is by ยังไงลูกเพื่อนๆทางซูมค่ะช่วยหน่อยค่ะ เพื่อนๆทางซูมช่วยหน่อยค่ะ เร็วโอม is by เกิดไม่ได้เพราะไงคะ เพราะว่าอะไร ใช่ถูกต้องนั่นเป็นหนึ่งแบบกรณีเนี่ยหนูจะอย่างนี้ลูก ถ้าหนูเนี่ย จะจะใส่นะกรณีเราคิดว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัจจุบันเป็นปกติใช่ปะ เราจะบอกว่าเออเธอซื้อใช่ปะ ซื้อเป็นปกติอะเนาะสมมุติซื้อดอกไม้ซื้อทุกวันเลยเราจะพูดว่าไง she อะไรเราจะแก้เป็นยังไง ใช่เราจะแก้เป็น she buy อย่างนี้ถูกไหม เฮ้ยแค่นี้พอป่ะพอป่ะพอป่ะคำตอบคือพอไหม พอเหรอ ไม่พอต้องยังไง ต้องยังไงลูกที่พี่เขียนพี่ยังผิดอยู่ยังไงอะ ชีวิตพี่ยังไม่เต็มเลยพี่ยังขาดอะไรบางอย่างอยู่เอาเร็วช่วยตอบหน่อย กระเตนน้องนิวตรอนอ่ะเร็วน้องเฟรนน้องอัด
ครับ
She buy flowers ตรงนี้ชีวิตพี่ยังไม่ครบเลยลูกชีวิตพี่ขาดอะไรคะตอนนี้ ใช่ประธานเป็น เอกพจน์ verb เติม ใช่มันจะเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมคือคือความหมายของพี่คือกริยาลูกกริยาเนี่ยมันสามารถที่จะวางได้เลยเวลาพี่พูดว่าฉันไปโรงเรียนพี่ก็พูดว่า I go to school พี่ไม่มี I am go get ปะ ถ้าเป็น verb ช่องหนึ่งหนูวางมันลงไปได้เลยถ้ามันเป็นกริยาหนูวางลงไปได้เลย I drink I eat I sleep ใช่ไหม ประมาณนี้ เนาะดื่มกินนอนประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าเราจะมี is ใช่ป่ะเนี่ยตัวเนี้ยเราก็ต้องเป็น is บวก verb เติมอะไร is am are บวก verb เติมอะไร ing เออ ประมาณนั้นน่ะ เนี่ยอารมณ์เนี้ย นี่คือวิธีการคิดเรื่อง error ที่ง่ายที่สุดคือต้องคิดถึงความเป็นไปได้ก่อนเข้าใจไหมคะก่อนจะมาถึงเรื่องยากๆหนูต้องเอาเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยให้มันจบก่อนก็คือว่าหนูต้องรู้ว่าอะไรเอ่ยไม่สามารถที่จะเกิดร่วมกันได้ ตรงเนี้ยเข้าใจไหมพอเห็นปุ๊บเนี่ยพอเราเห็นแค่เนี้ย is by เรารู้เลยผิดแน่นอนเพราะมันเกิดร่วมกัน ไม่ได้ในภาษาอังกฤษเข้าใจไหมคะ อ่ะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้อ่ะพี่ขออีกหนึ่งหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต พี่พูดว่า พี่พูดว่า many um sugar ได้ไหม many sugar ได้หรือไม่ได้ จริงๆพี่ต้องใช้หมึกสีน้ำเงินในการเขียนอ่ะสีน้ำเงินขึ้นก่อนสีน้ำเงินเป็นโจทย์อ่ะ many sugar ได้หรือไม่ได้คำตอบคือไม่ได้เพราะอะไรคะทำไมสองสิ่งนี้มันถึงเกิดร่วมกันไม่ได้คะอันนี้พูดถึงแบบตัวอย่างที่แบบเห็นไหมพอเราเห็นปุ๊บเราต้องแบบคือจริงๆในประโยคมันอาจจะมีอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมอาจจะมีแบบฉันซื้อฉันขายมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าตรงเนี้ยพอหนูต้องเห็นเลยว่าเฮ้ยพอเจอคำว่า many sugar ปุ๊บมันเกิดร่วมกันไม่ได้อ่าทำไมมันถึงเกิดร่วมกันไม่ได้คะมีใครตอบมาในช่องแชทไหมเนี่ยอ่ายังไม่มีอ่าเพราะอะไรนะคะ sugar มันเป็นนามที่นับไม่ได้แต่ many มันต้องการนามที่นับถูกต้องเข้าใจไหมคะฉะนั้นสองอันนี้ถูกต้องค่ะคนที่ตอบมาทางช่องแชทก็ถูกก็คือมันเป็นสิ่งที่มันไปร่วมกันไม่ได้อะเข้าใจไหมมันไม่มีความที่จะเกิดขึ้นมันมีความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์เข้าใจไหมคะฉะนั้นยังไงมันผิดแน่นอนเพราะมันไม่มีความเป็นไปได้เลยที่มันจะเกิดขึ้นเก็ตปะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอ่ะถ้าเราจะยึด sugar ไว้เป็นหลักนะคะเราก็ต้องแบบแก้เป็นอะไรแก้เป็นอะไร many ก็ต้องเปลี่ยนเป็น much ใช่ไหมหรือคำอื่นๆถูกว่าเช่นอะไรที่ไปกับนามนับไม่ได้ได้บ้างเช่นหูสายตาแบบเห็นสายตาแล้วแบบสายตาว่างเปล่าอีกแล้วอะสายตาเราก็ต้องดูไงว่าเอ้ยมันมันมันไปไม่ได้นะอะอย่างเช่นอะพี่เอ่อเอาเอาที่ไปได้เนาะ much ก็นับไม่ได้ใช่ไหมคะ some อย่างเงี้ยค่ะ some เนี่ยใช้ได้กับทั้งนับได้และนับไม่ได้ถูกไหมอืมนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วอย่างคำว่าน้อยล่ะน้อยอ่ะน้อยอะไรที่แบบไปกับนับไม่ได้ได้บ้าง little ประมาณเนี้ยคือเราวิเคราะห์ความเป็นไปได้ก่อนไงว่าเอ้ยเนี่ยเออพวกเนี้ยมันไปได้เข้าใจไหมพวก much พวก some พวก little เออมันไปกับนามนับไม่ได้มันสามารถนะคะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะโดยสรุปค่ะสรุปแล้วนะคะวันนี้คือพี่ต้องการจะสื่อว่าอะไรก่อนอื่นนะนะในการทำเนี่ยพวก error check เนี่ยหนูจะเริ่มต้นชีวิตจากตรงไหนเพราะรู้สึกไวยากรณ์มันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ป่ะให้เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนคือเราดูก่อนว่าอะไรที่มันแบบมันไปกันไม่ได้อะเข้าใจไหมอะไรก็ตามที่ความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์น่ะนั่นแปลว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกันไม่ได้
ขออนุญาตเลื่อน
ค่ะ
เลื่อนขึ้นได้ไหมครับผมจะแคป
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ พี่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 มองอะไรอยู่รู้ไหมคะตอนเนี้ย พี่เห็นโอมนั่งเก้าอี้แล้วพี่แบบพี่กลุ้มใจมากเลย พี่ได้ยินเสียงมันแบบ แล้วโอมน้ำหนักเยอะไง <laughs> พี่แบบ โอมต้องระวังนิดนึงนะลูกนะพี่แบบพี่กำลังคิดว่า เฮ้ยเก้าอี้มันจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูอยู่ดูอยู่แอบดูอยู่ อ่า
อ่าหรือเอาเอาขยับข
ได้ไหมได้ไหม
ยาย ขยายเล็กๆได้ไหมครับจะได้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 ฟังจะได้ จะได้ capture ทันนะครับ
นะคะ อ่ะพี่พี่ย้ำประเด็นอีกทีนึงนะคะ
เพราะว่าขี้เกียจจด
has have นะคะบวก verb ช่องสามค่ะ ดังนั้น began เป็น verb ช่องสองสิ่งสิ่งนี้มันเลยไปด้วยกันไม่ได้ เนี่ยแบบใครจะสอบพวก TOEIC อะไรเงี้ยถ้าผู้ใหญ่อ่ะเนี่ยไอประเด็นเนี้ยมาเลย คือมันเกิดร่วมกันไม่ได้จริงๆอ่ะในข้อที่สอง will will เนี่ยเราก็รู้แล้วต้องบวกรูปพื้นฐานที่ไม่ผันไม่เติม S E S ถูกไหมลูก ดังนั้น will gone ไม่มี will went ไม่มีมันจะมีแต่ will go โอเคไหมคะ และในข้อที่สาม is am are ค่ะ เวลาเราจะใช้นะคะ is am are มันจะไม่เกิดคู่กับ verb ช่องที่หนึ่งเนาะเข้าใจนะคะ ถ้ามันจะเป็นปัจจุบัน แล้วมันจะเป็น verb เราใส่ได้เลยนะคะ ก็คือ she buys ประธานเป็นเอกพจน์ verb เติม s นะคะ แต่หรือถ้าจะเป็นกำลังทำ is am are มันจะบวกด้วย verb เติม i n g เข้าใจนะ และสุดท้ายสุด many กับ sugar มันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไร sugar เป็นนามนับ sugar เป็นนามนับไม่ได้ แต่ many ใช้กับนามนับ ได้เนี่ยก็คุยกับตัวเองไป แล้วก็ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ มันผิดแน่นอน เพราะสองตัวนี้มันมาอยู่ร่วมกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมจบลงประมาณนี้นะคะอ่ะจบค่ะจบข่าวค่ะ พักไหมอืม พักไหมพักไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ก็บ๊ายบายทางบ้านไปเท่านี้ก่อนนะคะ นี่คือหลักการง่ายๆนะคะ เวลาถ้าพี่จะสอนเด็กสักคนนึงหรือแบบคนที่เริ่มต้น ในการที่จะทำ error check อ่ะพี่จะสอนอะไรก่อน พี่จะสอนให้เขาเห็นสิ่งตรงนี้ก่อนว่า เอาแค่ว่าแบบยังไม่ต้องอ่านประโยค ยังไม่ต้องแบบว่าอะไรแบบไม่ต้องอ่านเข้าใจทั้งประโยคนะ แต่แค่แบบคืออันนี้มันเหมือนเป็นลักษณะของว่าปุ๊บและสัญชาตญาณต้องบอกมาว่าเฮ้ยมันเกิดร่วมกันไม่ได้ เข้าใจไหมอ่าอย่างน้อยๆก็คือมีหลัก grammar อยู่ในหัวบ้างอะไรเงี้ยว่าเอออย่าง much many มันก็ไม่ใช่เรื่องยากไงใช่ไหมประมาณนี้นะคะ โอเคอ่า